นี่เราจะกลึงรูในให้มันเป็นแบบนี้ slope เอียงเอียงเนี่ย
สางเป๊ะเลย เป๊ะเลยครับ
พยายามใส่ให้มันเป๊ะก่อนพอเราเชื่อมไปถอดออกมาแล้วมันก็จะเป๊ะ
อืม
แล้วเราใส่เบี้ยวตอนถอดออกมาใส่อีกรอบนึงมันก็จะเบี้ยว
อ๋อ
ขัดแน่นแล้วเราจะเชื่อมไปก็เนี่ย ตัด
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดกันเลยนะ
ใช่ ตัดเลย ตัดผ่ากลาง
ได้เวลาชำแหละแล้ว
ใช่ ตรงไม่ตรงก็อยู่กับตรงนี้แหละ <laughs> ตัดไม่ตรงก็เชื่อมไม่ตรง
นี่ไงมอโซ
หลายรอบ แน่นจะได้
ไม่ใช่ว่าสางแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะสางแล้วต้องใช้งานได้ด้วยคุณภาพปี
เยอะมาเยอะไอ้สัส ใช่
<laughs>
คัตต้มไง
สาง
คัตต้ม
เข้าใจความหมายผิดไง
เอาแป๊บ PVC เอาอะไรมาใส่คัตต้มไง เฮ้ยคัตต้มมันก็ต้องปลอดภัยด้วยใช้งานได้จริงด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
แม่งเราไม่ไอ้นั่นไม่คัตต้มอย่างเดียวเลยอ่ะ
จะมีตัด
ไล่ใส่ เอามาเกมมาก่อน
เราก็ต้องมาไล่ เราก็ต้องมานะครับดูว่ามันทำงานได้จริงไหม
สตาร์ทดูก็รู้แล้วว่ามันเดินเบาเท่ากันไหม
มัน ว่า โอ้แค่
ถ้ามันเดินสอง
สตาร์ทเรารู้เลย
ใช่สตาร์ทดูก็รู้แล้วถ้ามันเดินเบา ทั้งสองสูบพร้อมกัน เสียงเพราะ
อ่า
ก็โอเคผ่าน
อ่า
เพราะว่าในรอบสูงแล้วอ่ะมันไม่ค่อยมีผลมากเท่ากับรอบเดินเบา
ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาก็ตอนแค่เดินเบา
มีปัญหาตอนเดินเบารอบสูงก็มีผลด้วยแต่มีผลน้อยกว่ารอบเดินเบาเพราะว่าแรงดูดมันเยอะไงมันดูดได้อยู่แล้วรอบสูงอ่ะ
อื ม อืม
แต่รอบต่ำนี่แหละรอบเดินเบานี่แหละมันดูดมันมีแรงดูด
อืมถ้าไม่เสถียรก็ฝั่งไหนก็ดึงเลย
ในฝั่งไหน ใช่ถ้าฝั่งไหนมีอะไรขวางนิดนึงอ่ะมันก็จะ อีกฝั่งก็ดูดไปหมดเลยดูดไอดีหมดอีกฝั่งนึงก็ไม่ได้เดินละมันก็จะเดินแค่สูบเดียว ตึบตึบ
อืม เราต้องมาแยก
เลยต้องมาแยกแย่งแต่ปากตรงนี้
อืม เราก็ลองมาดูว่าใช้งานได้จริงไหม
นี่คือของเดิมเลย original ติดรถ เราจะมาทดสอบเหมือนกัน
อืม
ใส่นี่เหมือนกัน ของเดิมเท่ากันเลย ของเดิมก็ยังเท่ากันเลยเห็นไหม
อืม
นี่ถ้าขึ้นได้เหมือนของเดิมมันก็จะเดินเบาได้เหมือนรถเดิมแบบสมบูรณ์สมบูรณ์มาแล้ว
อืม
เพิ่ง แต่งรูในเสร็จนะครับ นี่ให้ดูนะครับอันนี้ก็ จะขึ้นมาจากที่อื่นนะครับผมก็ไม่รู้ที่ขึ้นมาจากที่ไหนนะครับก็จะให้เปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างสองอันนี้ นี่อันนี้ก็ ID ก็จะเข้าข้างบน เนี่ยของผมที่ผมบอกว่า ทำยังไงจะให้กิน ID เท่ากันนะ ถ้ามามองมุมเนี่ยพี่ลองมามองมุมนี้ เวลา ID เข้าไปเนี่ยเข้าไปรูกลางนี่ใช่ไหม อันนี้ก็จะคอปากคาบูนะ เข้าไปรูกลางเนี่ยก็จะถูกฟัน ID เนี่ยถูกฟันด้วยเสากลางเนี่ย มันจะเป็นแบบแบ่งกลางนะครับปุ๊บมันจะเข้ากันพร้อมกันทั้งสองฝั่งนะครับด้วยหลักการอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเข้าด้วยกันนะครับสองฝั่งถ้าแบบเนี้ย มันวิ่งลงมานะครับมันใหญ่ด้วยข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กบ้างอะไรบ้างเนี่ยมีบ่ามีอะไรบ้างมันก็จะลงมานะครับมันก็จะงงนะครับอยู่ในเนี้ยมันก็จะงงว่ามันไม่รู้มันจะไปทางไหนไอ้สูบไหนดูไปก็ดูดไปหมดเลยนะครับ
อืม
โดยที่ไม่เหลือให้ฝั่งนี้เลยก็จะดูดหนุนดูดข้ามกันมานะครับ
อืม
แล้วก็จะไม่สมบูรณ์ครับหนึ่งสูบ เพราะว่ามันกินไอดีไม่เท่ากัน ก็โยนทิ้งไป
แต่ของเรานี่
อันนี้ก็มันก็มองยังไงมันก็กินไอดีเท่ากันน่ะ
เออเออ
มันเข้าไปมันถูกแบ่งตั้งแต่ต้นตรงนี้เลย เข้าไปมันจะถูกแบ่ง มันจะออกไปพร้อมกัน เดี๋ยวเอาไปทดสอบอีกที
อืม
เนี่ย
อืม
เห็นเสากลางเลยเห็นไหม เสากลาง พอมันลงมาจากปากคาบูมันจะถูกเสากลางเนี่ยแบ่ง จะมาใส่คันนี้ครับเดี๋ยว จะใส่ให้ดูเราก็ต้องวางตำแหน่งคาบูให้มันตรงด้วยนะครับ เนี่ยอย่างพวกอย่างเงี้ย คาบูก็จะอยู่ตำแหน่ง เข้าไปนะครับมันก็จะอยู่สวยอ่ะ มันก็จะอยู่แนบเข้าไปนะครับตรงนี้ก็ใส่หม้อกรองใส่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าใช้แบบ ส่วนใหญ่ผมเห็นเครื่องทรงนี้เยอะมากเลยตามลาซาด้าก็มีขายนะผมเคยสั่งมาใส่แล้วแม่ง <laughs> มันเดินไม่เท่ากันก็เนี่ย เห็นไหม
อื
มันก็ติดละติดถังละ
มอืมอืมอืม
มันก็ อันนี้มันก็ออกแบบมาเพื่อคันนี้เลย
อ๋อ
เพื่อใส่กับคันนี้เลย
มันถูกออกแบบมาแล้ว
ใช่
เพื่อคันนี้เลยแหละ
เพื่อคันนี้โดยเฉพาะเลย
อ่า
งานครับวันนี้ เก็บงานดูงาน เพื่อ เราออกแบบอะไรทั้งหมดแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือเก็บงานนี่แหละ ว่าถ้ามันมีอะไรฝางมันก็จะเดินทางไม่สะดวกเนาะไอดีมันก็จะมีปัญหาที่หลังเราเก็บงานให้เสร็จเลยมันจะได้ไม่มีปัญหานะ จิ้มเลย